ทีนี้มันสำคัญตรงที่ว่า พอมันเสียหน้าที่ไปเนี่ยโครงสร้างของร่างกายก็จะเริ่มไม่สมดุลปกติแล้วนะแล้วก็มันสามารถเป็นมากขึ้นก็ไปถึงระดับยีนนะไอ้ระดับยีนเนี่ยมันก็มีรายงานว่าอนุมูลอิสระที่เราได้รับมามากกินอาหารมีอนุมูลอิสระมากสูดอากาศที่มีอนุมูลอิสระเยอะเนี่ยนะมีผลทำให้ยีนที่เป็น ส่วนเขาเรียกว่าปลอกหุ้มปลายยีนเนี่ยมันหดสั้นลง ไอ้ปลอกหุ้มปลายยีนเนี่ยเขาเรียกว่าเทโลเมียร์นะคะซึ่งเทโลเมียร์ที่สั้นเนี่ยมันก็สัมพันธ์กับการมีโอกาสที่จะมีชีวิตที่สั้นกว่านะ ดังแล้วก็มันก็จะส่งผลไปถึงภูมิคุ้มกันและเซลล์ต่างๆนะคะเช่นเดิมอะค่ะช้าๆและมองไม่เห็นนะคะก็บางคนก็แจ็คพอตไปทำให้เกิดการเสื่อมของผิวหนังผิวหน้าเหี่ยวย่นผิวหน้าเป็นฝ้ากระนะเป็นโรคหัวใจโรคไตโรคตับโรคสมองข้อมะเร็งก็ขึ้นกับคนนะว่ามันจะไปเกิดปัญหาตรงไหนตรงไหนมีปัญหามากนะคะ ก็ย้ำนะคะอนุมูลอิสระจะโจมตีเยื่อหุ้มเซลล์ เซลล์ทำงานผิดปกติอวัยวะก็ผิดปกติก็ก่อโรคให้เกิดมากมาย <coughs> แล้วเข้ามาจากไหนอนุมูลอิสระ อนุมูลอิสระเนี่ยมันมาจากทั้งภายนอกแล้วก็ภายใน เอ่อขอเริ่มที่ภายนอกร่างกายก่อนนะภายนอกร่างกายที่เห็นชัดเจนมากคือทุกวันอาจเจอแสงแดด นะถ้าเห็นภาพก็คือเราแสงแดดถูกกระทบหน้าเราใช่ไหมตามตัวถ้าหน้าเราเนี่ยถ้าเป็นหนุ่มสาวเนี่ยครั้งสองครั้งก็เฉยๆค่ะหรือว่านานก็อาจจะเฉยๆเพราะเขายังแข็งแรง <coughs> โทษค่ะ <coughs> เออแต่ว่าถ้าเราเริ่มสูงวัยเนี่ยนะ มันกลไกของการได้รับพวกนี้มันจะมากกว่าการที่ร่างกายจะมีกลไกมาสร้างสารอนุมูลอิสระเกิดขึ้นมันก็เลยเกิดการทำลายเยอะคนเราก็จะมีร่องรอยให้เห็นคือเอ่อรอยเหี่ยวย่นรอยดำที่เกิดจากกระบวนการอนุมูลอิสระทำลายเซลล์ปกตินะ แล้วก็การที่เรามีอยู่ในโลกที่มีฝุ่นละอองคุ้งเยอะหมดเช่น พี เอ็ม สองจุดห้า เนาะหรือใช้พลังงานจากถ่านหินพวกน้ำมันที่เราลดท่อไอเสียต่างๆก็ผลิตสารเคมีที่เป็นอนุมูลอิสระสูดดมเข้าไปก็ส่งผลต่อกับอวัยวะต่างๆในร่างกายนะ ความเครียด ความเครียดเนี่ยมันจริงๆมันเกิดภายในตัวนะความเครียดเนี่ยก็จะมีผล ทำให้สร้างสารอนุมูลอิสระขึ้นมากมายในร่างกาย และที่เราจะคุยกันที่จับต้องทำกันได้ควบคุมได้ด้วยตัวเองเนี่ยคือเรื่องการกินอาหาร อาหารเนี่ยหลายอย่างนะ เช่นปิ้งย่างรมควันหรืออาหารที่ผ่านกระบวนการ ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงที่เรียกว่า processed food เนี่ยจะมีสารที่มีอนุมูลอิสระปนเปื้อนอยู่มากและพวกนี้เวลาร่างกายได้รับเข้าไปนะคะก็จะเกิดผลอย่างที่เล่าให้ฟังนะคะ นอกจากนั้นก็มาจากภายใน จากภายในร่างกายเนี่ย เที่เป็นรูทีนเนี่ยนะคือเกิดขึ้นทุกวันทุกวันนี่ก็คือการเผาผลาญพลังงานของเซลล์ คนเราเนี่ยต้องกินอาหารใช่ไหมต้องเติบโตต้องแข็งแรงทำอะไรได้ก็ต้องกินอาหารกระบวนการเผาผลาญอาหารเพื่อได้พลังงานได้สารเอนไซม์เอนไซม์ของต่างๆมาใช้เนี่ยมันจะเกิดอนุมูลอิสระขึ้น ร่างกายเขาก็จะผลิตสารที่จะต้านมาต่อสู้กันถ้าเกิดว่าเขาสู้กันได้สมดุลก็ร่างกายเราก็ปกติแต่ถ้าเกิดว่ามันสร้างมาได้น้อยกว่าจำนวนที่เกิดขึ้นเนี่ยมันก็ทำให้กระบวนการอักเสบมันเกิดขึ้นในตัวนะคะ เออที่น่าสนใจคือการออกกำลังกายที่มากเกินไปนะ มากแล้วก็ อืม มันก็ทำให้เกิดสารอนุมูลอิสระเกิดขึ้นเพราะการออกกำลังกายก็คือการเผาผลาญอย่างหนึ่งออกซิเจนเข้าไปเผาผลาญในในร่างกายเนาะก็ ถามว่าเหมาะแค่ไหนเนี่ยเราก็ได้คุยเดี๋ยวเราไปคุยใน session การออกกำลังกายนะคะ เอ่อทีนี้ อันนี้คือภาพเนี่ยหมอได้มาจากคลังของไซแมทนะฮะซึ่งเราก็อนุเคราะห์ให้เราเอานำมาใช้เผยแพร่ได้แล้วก็ปรับแต่งเติมให้เห็นภาพชัดเจนขึ้นค่ะ เราก็เลยลองยกตัวอย่างดูนะสมมติเรากินอาหารที่มีอนุมูลอิสระมากเอาอะไรดีอ่ะ อ่าเอา เอาข้าวปิ้งข้าวรมควันนะคะผัดผักบุ้งไฟแดงนะคะมีควันเยอะแล้วก็เอ่อกินไส้กรอกหมูแฮมอะไรต่างๆที่เป็น processed food นะ เพราะอาหารพวกนี้เนี่ยเข้าไปในทางเดินอาหารเนี่ยมันก็จะเข้าไปจู่โจมเซลล์ทางเดินอาหารนะมันก็จะเกิดการทำร้ายเซลล์เป็นลูกโซ่ เป็น chain reaction cascade นะ เกิดสภาพที่เรียกว่า oxidative stress ถ้าเป็นจะมีก๊าซไนโตรเจนด้วยก็เป็น nitrosative stress นะคะ ซึ่งอันนี้จะมีผลร้ายในกับเซลล์ทางเดินอาหารเองแล้วมันก็พอเข้าไป ทำเซลล์มันอ่อนแอไปเนี่ยก็มันก็จะมีผลกับสารอาหารอยู่ในเซลล์นะเช่นแป้งโปรตีนที่เซลล์เขาทำการ เผาผลาญให้เป็นพลังงานต่างๆเนี่ย ก็ส่งผลให้เซลล์ทางเดินอาหารแล้วก็ผลลัพธ์จากการย่อยเพื่อไปสร้างพลังงานการสร้างพลังงานสร้างเอนไซม์ต่างๆก็บิดเบี้ยวไปเนี่ยก็นำไปสู่การเกิดโรคต่างๆเช่น ตาไปที่ไปที่ตาก็ตาเป็นต้อนะคะ ข้อเสื่อมโรคหัวใจเบาหวานภูมิคุ้มกันต่างๆนะ ไปช่วยเร่งกระบวนการแก่แล้วก็ ที่มันแย่คือการทำลายโครงสร้างของยีนนะคะซึ่งก็ส่งผลกับสุขภาพเยอะแยะเลยนะ เอาละค่ะเรามาฟังอย่างนี้นะคะคุณหมอสมเกียรติในสมัยท่านไปเรียนต่อต่างประเทศที่ Harvard Medical School เนี่ย ท่านได้มีโอกาสคลุกคลีกับการทำงานวิจัยเกี่ยวกับอนุมูลอิสระนะคะก็จะเลยเชิญท่านมาเล่าเรื่องอนุมูลอิสระให้เราฟังด้วยค่ะ ลองฟังดูนะคะ
แล้วเซลล์แต่ละเซลล์เนี่ยเขาก็พยายามที่จะ ดำเนินดำเนินชีวิตของเขาเองเนี่ยในแต่ละแต่ละเซลล์ไม่เหมือนกันนะฮะเซลล์ที่มีหน้าที่อะไรก็ทำตามหน้าที่ของเขาไปแต่ในระหว่างที่เขาดำเนินการทำหน้าที่ตรงนี้มันจะเกิดมีกระบวนการที่ใช้พลังงานภายในเซลล์การใช้พลังงานภายในเซลล์เนี่ยมันก็จะแปลงจากไอ้ ออกซิเจนกับไอ้ไอ้น้ำที่กินเข้าไปเนี่ยแล้วก็มีกระบวนการที่อยู่ใน ภายในเซลล์เนี่ยแปลงให้มันเป็น เอ ที พี แล้วก็เอาไปใช้ใช้พลังงานตัวนี้ไปไอ้ตอนที่ระหว่างทางในการที่จะ มีการถ่ายเทอิเล็กตรอนเพื่อให้เกิดเป็นพลังงานตัวนี้มันเกิดอนุมูลอิสระที่มันเป็นเล็ดลอดหรือเหลือทิ้งอ่ะอยู่ในภายในเซลล์ตลอดเลยทั้ง
อืม
ทั้งภายในเซลล์บางทีก็ ขับออกมานอกเซลล์เพราะฉะนั้นในร่างกายของคนเราเนี่ยทุกๆวันจะมี มีอนุมูลอิสระภายในเซลล์แล้วก็นอกเซลล์นะแต่ภายในเซลล์เองก็มีกระบวนการในการเก็บกวาดทำให้เซลล์เนี่ยมันสามารถที่จะดำรงชีวิตอยู่ได้เหมือนเดิมโดยที่ไม่มีอนุมูลอิสระหลงเหลืออยู่อันนี้ก็เป็นกระบวนการที่ ที่ร่างกายสามารถทำได้โดยมีเอนไซม์ภายในเซลล์นี้จัดการนะส่วนนอกเซลล์เนี่ยก็ดำเนินการเหมือนกันครับก็เป็นอีกตัวหนึ่งและมีบทบาทในการเก็บกวาดไอ้อนุมูลอิสระที่เกิดขึ้นเพราะฉะนั้น เซลล์ที่เกิดขึ้นในช่วง ระยะที่อายุน้อยๆก็เก็บกวาดได้ดี อายุมากๆก็เก็บกวาดไม่ดีก็เหลือเยอะก็เลยทำให้เกิดมี ผิวหนังเนี่ยเหี่ยวย่นได้หรือ
อืม
ออร์แกนหรืออวัยวะต่างๆเนี่ยก็อาจจะมีการเสื่อมสภาพลงได้จากการที่มีอนุมูลอิสระแล้วก็ตัวอนุมูลอิสระเนี่ยก็ไปทำให้ทำลายหลอดเลือดได้
อืม
ในการที่ในในการที่จะทำให้ผนังหลอดเลือดด้านในเนี่ยนะฮะเกิดขรุขระแล้วก็ไขมันเนี่ยเข้าไปแทรก
อืม
ทำให้เกิดมีการ โป่งพองของผนังหลอดเลือดทำให้อุดตันได้ในกรณีที่เป็นกล้ามเนื้อหัวใจตายหรือในกรณีที่เป็นอุดตันทำให้
อ่า
มีเป็นสโตรกได้อันนี้ก็เป็นกลุ่มโรคที่ทำให้เกิดเป็น โรคไม่ติดต่อเรื้อรังทั้งหมดนะครับอันนี้ก็เป็นอันหนึ่งที่สำคัญอันนี้ไอตัวอนุมูลอิสระเนี่ยที่เราเจอทุกวันเนี่ยอะไรหรือเปล่าฮะคือน้ำตาลนะน้ำตาล
อ๋อ อืม อืม อืม
ชูการ์นะครับน้ำตาลธรรมดาเลยครับอ่าพวกนี้กินเข้าไปแล้วเนี่ยมันก็จะให้เกิดมี
อืม
อ่าสารที่เวลากินเข้าไปแล้วก็เกิดมีน้ำตาลภายในกระแสเลือดเนี่ยถ้ามีเอ่อมีฮอร์โมนที่เป็นเรียกว่าอินซูลินดีเนี่ยเขาจะ ดึงน้ำตาลเนี่ยเอาไปใช้ในเซลล์ต่างๆได้แต่ถ้ากินบ่อยๆจนกระทั่งอินซูลินที่มันดื้อนะไม่ไม่ไม่ทำงานแล้วมันก็ ปล่อยน้ำตาลแล้วน้ำตาลตัวนี้เนี่ยมัน ก็ไปเกาะกับไอ้โปรพวกกลุ่มโปรตีนเรียกชื่อนะครับว่าเป็นเอ่อ เอ จี อี นะครับคือ Advanced Glycation End Products นะย่อว่า เอ จี อี ก็ Age แปลว่าแก่
อืม
อ่าไอตัวนี้เนี่ยเป็นโปรตีนที่เกิดจากโปรตีนบวกกับน้ำตาลเนี่ยกลายเป็น เอช ตัวนี้ Advanced Glycation End Product ตัวนี้เนี่ยพอมันมีมากๆเนี่ยมันก็เป็นอนุมูลอิสระที่ล่องลอยไปที่เราตรวจไอ้ ฮีโมโกลบิน เอ วัน ซี เขาตรวจตัวนี้แหละครับถ้ามันตรวจ
อืม
พบมากก็แสดงว่าคุณยังกินน้ำตาลอยู่อ่าอันนี้ก็จะแสดงให้เห็นว่าถ้าเกินหกเนี่ยไม่ได้นะคุณยังกินอยู่อันนี้คุณคุณไม่ได้ควบคุมเรื่องการกินน้ำตาลอยู่เลยคนกรณีที่เป็นเบาหวาน
อืม อืม
เพราะฉะนั้นตัวเอสตัวนี้ก็จะเป็นร่องรอยไปก็ไปทำทำลายออร์แกนต่างๆเพราะฉะนั้นคนที่เป็นเบาหวานเนี่ยจะมีอวัยวะต่างๆที่ถูกทำลายเยอะไปหมดเลยไม่ว่าจะเป็นดวงตาอาจจะตาบอดได้อาจจะเป็นไปที่ไตก็
อ่า
ไตวายได้เป็นเป็นที่ ตรงบริเวณผิวหนังหรืออะไรเงี้ยเป็นแผลก็หายช้า
ค่ะก็คุณหมอสมเกียรติก็ย้ำให้เราเห็นนะคะว่ากลไกอนุมูลอิสระกับการทำร้ายเซลล์ของเราเนี่ยมันเกิดขึ้นจริงนะแล้วก็ได้ยกตัวอย่างของกรณีของ เอ่อเบาหวานเนี่ยการเกิดไอสารที่เป็นอนุมูลอิสระจากผลที่น้ำตาลที่มันเยอะรวมกับโปรตีนที่มีอยู่เนี่ยก็ทำให้เกิดการกระจายไปตรงไหนก็ทำลายอวัยวะบริเวณนั้นนะคะ แล้วก็บอกเราว่า ในช่วงเด็กๆเนี่ยบางทีมีความสมดุลดีอ่ะมันก็จัดการสู้ได้ร่างกายแข็งแรงใช่ไหมแต่พอสูงวัยไปแล้วเนี่ยกระบวนการต่อสู้ของร่างกายในการจะต้านกับอนุมูลอิสระเนี่ยก็อาจจะไม่ไม่ได้แล้วก็ทำให้เราก็เลยเสื่อมชราแล้วก็ มีสุขภาพเกิดขึ้นนะคะ ทีนี้ก็เลยบอกว่าจากความรู้ที่เรารู้มาเกี่ยวกับอนุมูลอิสระเนี่ยก็ทำให้เราเห็นภาพว่าเอ๊ะถ้ามันจะร่างกายจะอยู่ได้มันก็ต้องมีสารที่จะไปต่อสู้กองทัพของสารที่เรียกว่า antioxidant นะคะซึ่งเป็นตัวที่จะ ตัว antioxidant เนี่ยก็คือสารที่เป็นเซลล์ที่มีอิเล็กตรอนเกินนะคะพอมันมีเกินเนี่ยมันไปเจอสารที่มันขาดมันก็จะไปให้ไอตัวไอ free radical ตัวอนุมูลอิสระก็ทำให้อนุมูลอิสระเนี่ยมันกลับกลายเป็นสภาพของเซลล์ที่ปกตินะคะ ในในทางปกติเนี่ยร่างกายเนี่ยจะเกิดนะอันนี้ดูภาพนี้ก็จะเห็นภาพนะคะคือสารที่เป็น antioxidant ที่เราบอกว่าในผักผลไม้มีมากเนี่ยก็เพราะว่าเขามีเซลล์ที่มีลักษณะที่มีอิเล็กตรอนเกินเขาพร้อมที่จะให้นะคะ โอเคลองดูแบบนี้นะคะเอ่อ ในการที่อาหารสารพวกนี้เนี่ยเป็นสารอะไรนะที่จะมีอิเล็กตรอนเกินแล้วจะไปช่วยเนี่ยนะคะ มันมีจากทางที่ร่างกายสร้างเองก็ได้นะคะแล้วก็จากภายนอกจากภายนอกก็คือกลุ่มของสารต้านอนุมูลอิสระที่เราได้ยินโฆษณากันเยอะมากนะคะกลุ่มที่ให้วิตามิน A วิตามิน C วิตามิน B นะคะสารโพลีฟีนอลสารฟลาโวนอยด์ ชื่อพวกนี้นะฟังดูแล้วเนี่ยฟังไปนานๆจะรู้อ๋อมันก็มีกลุ่มพวกแบบนี้อย่าง resveratrol สารที่ออกมาจากองุ่นแดงเนี่ยก็เป็นกลุ่มของโพลีฟีนอลแบบหนึ่ง เออโดยสรุปเนี่ยนะ การที่เรารู้ว่าอนุมูลอิสระมันก่อพิษให้กับเซลล์ต่างของร่างกายใช่ไหม กลไกร่างกายก็มีการผลิตอยู่แล้ว แต่เมื่อเราอยู่ในสิ่งแวดล้อมอยู่เรามีวิถีชีวิตที่เสี่ยงกับการได้สารรับอนุมูลอิสระมากนะเช่นกินอาหารปิ้งย่างรมควันเยอะมากกิน อยู่ในอากาศที่ เอ่ออะไรนะคุณภาพอากาศไม่ดีนะมีสารอนุมูลอิสระปนเปื้อนอยู่เยอะเนี่ย แบบนี้ค่ะ มันต้องหาตัวช่วย ตัวช่วยอันดับแรกก็คือจะกินสารต้านนะซึ่งไม่รู้จะช่วยได้มากน้อยแค่ไหน หรือการปรับวิถีชีวิตของตัวเองเพื่อทำให้ไอ้กระบวนการที่จะเกิดการรับสารหรือการได้สารอนุมูลอิสระเนี่ยมันลดลงเนี่ย นะ มันต้องทำคู่กันอะทั้งปรับปรุงวิถีชีวิตนะแล้วก็อาจต้องมีการเสริมสารต้านอนุมูลอิสระบ้างนะผักผลไม้พื้นบ้านที่เรามีอยู่รอบบ้านเนี่ยค่ะช่วยเยอะมากเลยนะเดี๋ยวเราจะไปลงรายละเอียดกันนะ เอ่อ ค่ะอันนี้ก็เป็นบทสรุปของเรื่องของเรื่องของอนุมูลอิสระนะให้เราเห็นภาพเข้าใจลึกๆนะคะ แล้วก็ร่างกายเราจะได้มีประสิทธิภาพในการทำลายอนุมูลอิสระได้ดียิ่งขึ้น